สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ คุณครูเพชรีสินกำแพงครูจ้าค่ะเป็นครูประจำชั้นเตรียมวันห้องที่สี่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมาอำเภอเมืองระยองจังหวัดระยองค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็เป็นสัปดาห์ที่ สี่สิบเจ็ด แล้วนะคะ ที่เรามาพบกัน ในสัปดาห์นี้ครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ตามแผนการจัดประสบการณ์ หน่วยหัวใจนักคิดค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เนื้อหากันนะคะ คุณครูก็มีเพลงมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมกันนะคะ
วงกลมเหมือนวงล้อ เส้นของงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นเรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่า ช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่ จึงได้รู้แตกต่างกัน
เด็กๆฟังเพลงจบไปแล้ว ต่อไปเราก็ไปดูรูปร่างรูปทรงเรขาคณิตกันนะคะ เด็กๆจะเห็นว่ามีรูปร่างรูปทรงเรขาคณิตมากมายเลย ให้เด็กๆดูภาพและพูดตามคุณครูนะคะ รูปแรกวงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมผืนผ้า วงรี รูปหัวใจ รูปดาว รูปทรงเรขาคณิตต่างๆนะคะ เด็กๆก็จะสามารถเห็นได้ในชีวิตประจำวันนะคะ เช่น รูปทรงวงกลมนะคะ เราก็จะเห็นได้อย่างเช่น นาฬิกา โดนัท ลูกบอล ส้ม ส่วนรูปทรงสี่เหลี่ยมก็จะมีวิทยุ โทรทัศน์ แล้วก็หนังสือค่ะ ต่อไปสนุกกับตัวเลขกันนะคะ ให้เด็กๆฝึกนับเลขตามคุณครูค่ะ เลขหนึ่งเหมือนเสาธง เรามาฝึกนับเลขกันนะคะ หนึ่ง เค้กมีหนึ่งก้อนนะคะ เลขสองเหมือนคอห่าน มาฝึกนับกันนะคะ หนึ่ง สอง มีแมวทั้งหมดสองตัว สาม เหมือนหูถ้วย เรามาฝึกนับกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม มีปลาทั้งหมดสามตัวค่ะ เลขสี่เหมือนเก้าอี้ มาฝึกนับเลขกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีตุ๊กตาทั้งหมดสี่ตัวค่ะ เลขห้าเหมือนรอเรือ ฝึกนับเลขกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สตรอเบอรี่มีทั้งหมดห้าผลค่ะ เลขหกเหมือนมืองอ ฝึกนับเลขกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก บรอกโคลีมีทั้งหมดหกดอกค่ะ เลขเจ็ดเหมือนไม้ตะขอ ฝึกนับเลขกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีช้างทั้งหมดเจ็ดเชือกค่ะ เลขแปดเหมือนแว่นตา เรามาฝึกนับเลขกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไอศครีมมีแปดแท่งค่ะ เลขเก้าเหมือนถั่วงอก เรามาฝึกนับเลขกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีโดนัททั้งหมดเก้าชิ้นค่ะ เลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์ไปนับเลขกันนะคะ หนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีดินสอทั้งหมดสิบแท่งค่ะ
เราก็ได้เรียนรู้จบไปแล้วนะคะสำหรับหน่วยหัวใจนักคิดนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมนะคะ ทบทวนนะคะ ตัวเลขหนึ่งถึงสิบนะคะ แล้วก็ใบงานของเด็กๆก็อย่าลืมนะคะทำด้วยนะคะ เวลาทำก็ตั้งใจทำระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ จะได้เป็นคนเก่งนะคะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูก็ฝากไว้เท่านี้ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาพบกันใหม่ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ